สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพูดต่อนะครับเป็น ชุดสุดท้ายละพูดถึงเรื่องของการเขียน thesis นะครับก็จะมาพูดถึงว่าเราต้องเขียนอะไรบ้างเขียนยังไงเป็นทิปละกันนะสั้นๆประเด็นก็คือ เขียนด้วยคำของเราเองนะครับคำมันจะตะลึกตะไลยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นสไตล์การเขียนของเราแต่นี้ว่าอยากจะเขียนดีๆเนี่ยในเรื่องของเขียน thesis เนี่ยเราต้องอ่านเยอะๆนะครับอ่านเยอะๆ เราก็ต้องหา อ่านงานวิจัยของคนที่เรามองว่าเฮ้ยคนนี้ดีเราต้องการเป็นตัวอย่างเนี่ยอ่านเยอะๆเราก็ได้จำสไตล์เขานะครับแต่ไม่ใช่ลอกข้อความเขามา เขียนในงานวิจัยนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยทั่วไปเนี่ย เราเขียน thesis นะครับก็โดยทั่วไปจะมีเริ่มเรื่องของการเขียน abstract นะใน abstract ของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างโดยส่วนใหญ่เราก็จะมีเป็นการเขียนคำอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับของปัญหา งานวิจัยนะครับ ที่เราทำแรงจูงใจนะครับแล้วก็สภาพปัจจุบันนะครับก่อนที่เราจะทำแล้วก็สิ่งที่เราทำลงไป ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ความสำคัญของมันแล้วก็ future work นะครับว่าในอนาคตเราจะทำอะไรต่อไปนะคือ abstract เราพยายามเขียนอยู่นั้นโดยทั่วไปเนี่ย ประมาณ ขึ้นอยู่ถ้า thesis บางคนเขียนเป็นด้านหน้าแต่ส่วนใหญ่ผม3-4 หน้าด้วยซ้ำไปแต่ผมว่าการเขียน abstract เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่สั้นๆกระชับให้ได้ใจความนะ ก็ คือเป็นเหมือนกับเป็นอะไรย่อๆแทนที่เรามานั่งอ่านทั้งหมดอ่านที่ abstract เราเข้าใจว่างานเนี้ยงานวิจัยตัวนี้เรื่องอะไรมีที่มาที่ไปยังไงนะครับเราใช้ methodology อะไรโดยสั้นๆนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ มีความสำคัญยังไงสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนต่อไปในอนาคตเราจะทำอะไรต่อไปนะนั่นคือ abstract ทีนี้ ในส่วนต่อมาคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทที่1นะครับก็จะเป็น introduction บทนำในบทนำเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเยอะมากที่สุดเลยเวลาที่อ่านงานวิจัยของนักศึกษาทั่วไปเนี่ยชอบเขียนเรื่องของว่า เป็น อุตสาหกรรมมีความสำคัญมี มูลค่ามากมายเลยต้องการทำการศึกษานะครับในการทำ วิจัยถ้าเกิดเป็นลักษณะของการวิจัยขอตังค์โอเคผมว่าตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเราจะทำ thesis นะครับทำเพื่อขอผลงานทางวิชาการ มันจะต้องมีบอกว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันได้อะไรกับทางทฤษฎีนะครับความรู้ที่มันเกิดขึ้น นะคือไม่ใช่รู้ว่าอ๋อตอนเนี้ย ความพึงพอใจของลูกค้า อยู่ที่ระดับตัวนี้นะ ความสัมพันธ์ของระหว่างซัพพลายเออร์กับ ผู้ผลิตนะครับ อยู่ในระดับเท่านี้มีความสัมพันธ์ ตัวพวกนี้ถ้าเกิดมีคนอื่นทำไว้แล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย กับการที่เราย้ายอุตสาหกรรมนั่นมันคือมันต้องบอกว่าอุตสาหกรรมตรงนี้มีความ unique ยังไงนะ มันแตกต่างกับ อุตสาหกรรมอื่นยังไง ถึงจะต้องมีการศึกษา ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในอุตสาหกรรมอื่น ในอุตสาหกรรมนี้ความสำคัญตัวนี้จะแตกต่างกันไป นั่นถึงจะเป็นเหตุผลที่เราทำงานวิจัยตัวนี้นะครับ เพราะว่า โดยทั่วไปงานวิจัยที่จะเป็น thesis หรือขอผลงาน ผมไม่ได้ว่านะตัวเองไม่ได้ขอผลงานแต่ความรู้สึกว่าการที่ไปขอมันควรจะเป็น ground breaking work หรือถ้าไม่ใช่เป็น ground breaking work ก็ต้องเป็นงานที่ต่อยอดจากไอ้ความเข้าใจเดิมทำให้เราเข้าใจใน งานสภาพปัจจุบันน่ะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยตอบโจทย์นะเพราะฉะนั้นใน introduction เนี่ยเราจะต้อง พยายามที่จะ เขาเรียกอะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขา set the scene ก็คือตั้งโต๊ะว่าเราจะทำอะไรนะครับ อะไรเป็นแรงจูงใจของเรานะมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการที่มันอุตสาหกรรมนั้นมีมูลค่าของการ สูงต่างแค่นั้นอย่างเดียวไม่พอนะครับมันจะต้องบอกว่า gap ของงานไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะครับคำถามที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยคำตอบตอบมาเนี่ยมันจะไปช่วย fill gap ตรงนั้นนะครับ ไอ้ส่วนมูลค่าออกไปเนี่ยมันอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเช่นงานวิจัยบางที่เนี่ยอย่างแค่พวกทาง ที่เขาศึกษาเรื่องมดอย่างเงี้ย ถามว่าเอารู้ว่ามดมัน มีการแบ่งวรรณะชนชั้นยังไงหากินยังไงหรือผึ้งอย่างเงี้ยแล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างล่ะแต่ว่าในการความเข้าใจทำให้เข้าใจมดมากขึ้นเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของทฤษฎีนั้นเงินมีค่าน้อยมากบางคนบริหารธุรกิจก็มีผลกระทบทางด้านเงิน แต่ว่า เราไม่สามารถที่จะประเมิน ตัวสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยเราไม่จะตอบโจทย์ได้ แต่โดยทั่วไปเทคนิคตัวหนึ่งซึ่งผมใช้อาจารย์ผมสอนผมในทีมเนี่ยคือว่าต้องถามว่า ถ้าเกิดเราไปขอเขาล้านหนึ่งหรือ10 ล้านเนี่ยเพื่อมาทำงานวิจัย แล้วตอบโจทย์ตรงเนี้ยแล้วบริษัทเขาให้เรามาเนี่ยอันเนี้ยเป็นคำถาม ที่น่าสนใจที่จะหาคำตอบ โอเคไหมครับผม ถามที่น่าสนใจที่หาคำตอบ โดยทั่วไปคือธุรกิจไม่ว่าอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเขามีปัญหาซึ่งเขายังตอบคำถามไม่ได้เนี่ย เขาก็อยากจะ จ้างเราตอบคำถามนะครับ แต่คำถามตรงนั้นต้องมีนัยยะมี significant นะครับ มีผลกระทบ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่บอกว่าอุตสาหกรรมมีขนาดใหญ่มีการซื้อขายมากมายต่างๆพวกนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหา นะครับ เราต้องเขียนออกมาปัญหาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาที่อยู่ในอุตสาหกรรม มันต้องถามเขียนออกมาว่าทำไม เขาไม่เอาคำตอบที่ได้มาแล้ว มาใช้ตอบหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเราก็ต้องว่ามานะครับ อันนั้นคือส่วน introduction ที่เราต้อง เขียนนะฮะ outline มาว่าและสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะจบในบทที่1เนี่ยเราต้อง outline มาว่า thesis ของเราเนี่ย จะไปต่อยังไงนะครับ นะโดยทั่วไปใน introduction นะก็จะมีคำถามงานวิจัย ก็จะเขียนวัตถุประสงค์ต่างๆพวกนี้ ส่วนในบทที่2นะส่วนที่2ที่จะเขียนก็คือเป็น literature review นะครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ความหมายที่ได้ผมใช้คำว่า literature review เนี่ยผมใช้คำว่า related work เนี่ยก็คือเอาของจริงก็คือของอาจารย์ท่านอื่นเขามาพูดถึงเนี่ยก็คือว่า ต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องจริงๆบางครั้งเนี่ยผมเห็นนักศึกษาที่ส่งงานมาให้ผมนั่งอ่านเนี่ยคือ literature review ตัวเนี่ยแทบจะไม่เกี่ยวกับทฤษฎีคือไม่ได้เอาไปใช้ในการสร้าง research model หรือเป็น background พื้นฐานอะไรมาเลย เป็นอะไรที่ เอามาเติมเพื่อให้มันเกิดความหนาขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ เราต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เราเข้าศึกษานะ subject ของเราเรื่องอะไรนะครับ เอาสิ่งอย่างเช่น สมมติเราทำเรื่อง motivation เนี่ย แต่ว่าเราจะใช้ทฤษฎี 1-1 นะครับ อย่างเช่นอาจจะใช้พื้นฐานของ two hygiene factor เนี่ย แต่ละมันมีทฤษฎีอื่นมากมายเนี่ย อาจจะเกริ่นตัวอื่นๆมาเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าเป็นยังไง บอกข้อดีข้อเสียมา compare แต่ว่าตัวที่ต้องโฟกัสก็คือตัว two hygiene factor ที่เราจะนำไปใช้ในการที่อธิบาย ในการที่จะไปสร้างตัวแปรหรือไอ้ตัวใน research model โอเคไหมครับผม นั่นคือส่วน relate work ส่วนใหญ่ที่ผมเห็น อันนึงซึ่งจะมีปัญหาของเราเนี่ยในส่วนบทที่ 2 คือว่า เราเนี่ยเวลาที่เขียนบทที่2ชอบก๊อปงานคนอื่น ตัดแปะใช้ว่า cut paste แล้วกันตัดแปะมาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยที่ถูกเนี่ยคือต้องอ่านสรุป เขียนเป็นใจความของเราให้ได้นะครับนะเขียนอธิบายมาบางคนบอกโอ๊ยเขียนมาผิดอ่ะเพราะว่ากลัวผิดเพราะว่าเดี๋ยวเขาเขียนมาอย่างแล้วเราเขียนผิดนั่นหมายความเราอ่านไม่เข้าใจเพียงพอนั่นก็คือ make sure นะครับว่าใน related work ในผู้ literature review ต้องเขียนเป็นคำของเราเองนะครับไม่ใช่ไปก๊อปของคนอื่นเข้ามา ตัวที่3นะก็คือไอ้ตัว research method นะครับกับไอ้ตัวการวิเคราะห์ซึ่งตัวนี้เป็นหัวใจเลย เพราะว่า garbage in garbage out นะหมายความว่าไง เราคำถามของเราดีเนี่ย แต่ว่าวิธีการเก็บข้อมูลนะครับ methodology ของเราไม่ดีนะการส่งตัวอย่างของเราไม่ถูกต้อง แบบสอบถามของเรามาพัฒนาไม่ดีเนี่ย มันไม่ ทำให้งานของเราเสียไปเลยนะครับอันนี้ผมเรียกว่า fumble นะ เสร็จแล้วพอได้ Data มาแล้วเราวิเคราะห์ผิดนะครับไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ไอพอวิเคราะห์ผิดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มาก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นจะไปต่อในเรื่องของ conclusion เนี่ย ก็ลำบากนะครับ งั้น make sure นะครับว่าไอ้เจ้าตัวในบทที่3เนี่ยซึ่งหัวใจของเราเนี่ยต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ methodology ให้ได้นะเขียนให้เคลียร์ชัดเจน ซึ่งตัวเนี้ยนะถามว่าการเขียน ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาแบบสอบถามนะครับ เราต้องเข้าใจว่าเออเฮ้ย แบบสอบถามขึ้นมาเนี่ยไอตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไอ concept ไอตัว concept นะครับ variable ที่เราสนใจศึกษาเนี่ย มีคนอื่นเขาเคยวัดยังเขาวัดยังไงวัดใน context แบบไหนนะครับ ถ้าเกิดมันเป็น จุดที่คนเขาใช้แพร่หลายแล้ว เราก็ควรที่จะดึงของตัวนั้นมาใช้นะครับ report มาด้วยว่า ไอแบบสอบถามชุดนั้นเนี่ยมีค่า reliability เท่าไหร่ validity เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราพัฒนาขึ้นมาเองก็ต้องทำการทดสอบ ตรวจสอบค่าความเชื่อมั่นต่างๆ เหล่านั้นมาด้วย นะเสร็จแล้วเราก็ conclude conclusion เนี่ยนะครับในส่วนของสรุปก็คือสรุปมาทั้งหมดเลยตั้งแต่บทที่1ถึง4นะครับว่าเราทำมาได้ผลลัพธ์ไม่เป็นยังไงบ้างนะครับใน conclusion นะแล้วก็ไอผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมัน มีความสอดคล้องนะครับแตกต่างกับ งานของคนอื่นยังไงนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยมันจะไปช่วยเติมให้เห็นภาพยังไง เราไฮไลท์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราถึงจะไปบอกว่า ต่อไปเนี่ยจะเติมต่อเติมให้เต็มเนี่ยงานวิจัย research ในอนาคตของเราต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ สุดท้ายที่สำคัญนะ reference นะครับเวลาที่เรา อ่านของคนอื่นมาเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้ cut paste แต่เราเอาใจความของเขาเอาไอเดียของเขามาเนี่ยเราต้อง reference มาด้วยนะครับ ซึ่งตัว reference ตัวนี้ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามขึ้นอยู่กับว่ามหาลัยของเราเนี่ยเลือกใช้การเขียนแบบไหนจะใช้แบบ APA style ส่วนใหญ่จะเป็น APA style ซะมากกว่าเนาะ American Psychology Association นะครับเขาเป็นมาตรฐานของเขาซึ่งคน เป็นที่ยอมรับ นะทีนี้ในการเขียนงานให้ดีๆเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเวลาที่คนตรวจเขาตรวจอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วของสไตล์ของผมผมถาม งานของผมผมจะดูบทที่1ผมดูคำถามก่อนเลย what new นะใหม่ไหม ใหม่ไหมเนี่ยคือผมจะไม่คน judge นะ คนเขียนเนี่ยต้องจูงใจให้ผมให้บอกมาให้ได้ว่ามันใหม่ยังไงนะครับ ไม่ใช่ผมเป็นคนตัดสินใจอ๋อเออใช่ด้วยเพราะว่าผมเชี่ยวชาญใน field นี้ผมเลยรู้ว่าเออมันใหม่ ผู้เขียนนะครับใน introduction เนี่ยต้องเขียนไฮไลท์ให้ได้ว่างานตัวเนี้ยมันใหม่ยังไงนะครับ อันที่สองก็คือ so what แล้วทำไมอ่ะทำไมตัวนี้มันน่าสนใจยังไง อันนี้ก็คือถึงบอกความสำคัญของว่าสิ่งที่เรา คำถามที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มีใครบ้างที่เขาอยากรู้ ถ้าเกิดเขารู้คำตอบแล้วมันจะมี impact ยังไง อันนี้คือต้องเขียนอธิบายมาเป็น motivation ของ ในตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมถามใน ส่วนอันนี้ผมมองคือ literature review ตัดแปะไหมมีความเกี่ยวข้องไหมครอบคลุมกับสิ่งคำถามไหมที่จะใช้ตอบโจทย์นะครับ ดูในเรื่องของ methodology นะครับ ดูว่า methodology เนี่ย ถูกต้องเปล่าซาวเปล่านะครับครบถ้วนไหมนะทำอย่างละเอียดถี่ถ้วนเปล่า นะวิเคราะห์ผล นะอ่านผลหรือแปลผลนะซึ่งต่างกันนะเวลาที่เราบอกใช้ความว่าอ่านผลกับแปลผลอ่านคือบอกว่าอย่างเช่น x bar มีค่าเท่านี้ส่วนใหญ่ผมจะเห็นอย่างนี้ x bar มีค่าเท่ากับ2 standard deviation เท่านี้นี่คืออ่านผล แต่ถ้าเกิดแปลผลคุณต้องเอาค่า x bar ค่า standard deviation ค่า kurtosis ค่า skewness เนี่ยมาอธิบายให้เห็นว่าความหมายมันคืออะไรไอ้เจ้าตัว data ที่เห็นไม่ใช่บอกเป็นค่า mean ค่า standard deviation นะครับเราต้องแปลผลออกมาด้วยนะในส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้ว จะขาดในส่วนที่บอกมานะครับ สรุปส่วนใหญ่ก็คือบางคนสั้นเกินกระชับนะพยายามเขียน เพราะส่วนใหญ่แล้วคนนะเวลาที่อ่านงานวิจัยนะ ตัวผมเองด้วยนะผมจะอ่านบทที่1นะบทที่ 4บทที่3บทที่5นะ มาดู methodology น่าเชื่อถือเปล่ามาอ่านนะส่วนใหญ่ผมจะอ่านประมาณนี้แหละแต่บางคนก็อ่านแค่ abstract ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งไม่ถูกต้องอ่านวิจัยควรต้องจริงต้องอ่านให้ครบ นะแต่ส่วนใหญ่พวก reference เนี่ยผมจะอ่านก็คือว่าผมสนใจที่จะทำงานวิจัยตัวนี้ต่อก็ไปดูว่า reference เขา reference ใครมาบ้างแล้วก็เราจะได้ไปค้นหาเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่ง อีกอันหนึ่งซึ่งผมเห็นนะจุดบอดของเราเนี่ยก็คือเขียนเนี่ย ก็คือ ในการเขียน figure หรือ table เนี่ยพอเขียน figure table แล้วเนี่ยพอเขียนเสร็จเนี่ยใน text คำไอตัวหนังสือที่อธิบายเนี่ยควรอธิบาย ด้วยไม่ใช่แค่ให้ ออกว่าข้อมูลแสดงอยู่ใน table เท่านี้จบนะเราต้องบอกมาว่ามันคืออะไรมีการอธิบาย ความหมายขยายความให้เกิดความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งใน ตารางแล้วก็ทั้งในรูปภาพ โดยส่วนใหญ่ตารางก็จะเป็นพวก ข้อมูลสรุปข้อมูลนะถ้าเกิดเป็น figure ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแสดงถึง flow ของงานกรอบแนวคิดต่างๆตัวพวกนี้นะครับ นี้เพื่อที่จะทำงานที่ดีเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยควรเราก็ไปดูว่าเวลาที่ referee เนี่ยเขาตรวจงานเขาดูยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกเห็นไหม what new so what นะครับ จะเป็นคำถามเนี่ย new กับ significance นะ แล้วบางคนก็ถามต่อว่าเฮ้ยไอ้เจ้าตัว work ตัวเนี้ยมัน จะทำให้เกิดเขาเรียกนะ เพิ่ม ในไอ้มี field มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็คือต่อจากไอ้ significant แหละ คืออยู่ในหัวข้อ ภายใต้อันเดียวกันแต่ตัวทั่วไปเราก็จะมีการขยายความมานะ แล้วก็เราดูว่าไอ้ตัว งานของเขาเนี่ยใน literature review เขาทำเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันเปล่านะมันเกี่ยวข้องกันไหมนะกับสิ่งที่เขากำลังจะทำนะ แล้วก็ เทคนิคในการ ทำวิจัย methodology ต่างๆเนี่ยมันถูกต้องเปล่า มันช่วย ทำตอบคำถามได้ถูกต้องไหม นะ แล้วก็การแปลผล มีเหตุผลไหมการแปลผลอันนึงเน้นลืมเน้นไปว่าลองสอนผมไม่แน่ใจผมพูดถึงเปล่า คือเวลาที่เราชอบเวลาที่สอนผมอาจจะพูด accept reject เนี่ยแต่เวลาที่เราเขียนความหมายเนี่ยเราไม่ได้บอกว่า accept alternative hypothesis เหมือนกับที่เราพูดในภาษาเวลาพูดภาษาพูดภาษาเขียนต้องบอกว่าอะไรผม เรา พบหลักฐานนะ ยังมีนัยสำคัญเพียงพอที่จะ สนับสนุนข้อกล่าวอ้าง นะสมมติฐานalternative ได้ว่ามันเป็นยังไงนะหรือ เราไม่พบหลักฐานนะ เพียงพออย่างมีนัยสำคัญที่จะสนับสนุนข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนะจะใช้คำนั้นเราจะไม่เชื่อว่ายอมรับไม่ยอมรับต่างๆตัวพวกนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะชอบเขียนกันคำว่ายอมรับปฏิเสธ จริงๆเราคือเราบอกว่าเราเจอหลักฐานเพียงพอที่จะ รองรับ ข้อกล่าวอ้าง หรือเราไม่เจอหลักฐานเพียงพอที่จะยอมรับข้อกล่าวอ้างต่างๆตัวพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ในการเขียน จะไม่บอกว่าเขียนยังไงให้ดี เราต้องดู outlet เราเป็นยังไงอย่างเช่น เราจะส่งไปที่ journal ไหน thesis ที่เราเขียนเนี่ย ทำให้กับมหาลัยอะไรเขามีแบบฟอร์มยังไง เราก็ follow through แบบฟอร์มตัวนั้น แต่หัวใจสำคัญอย่างสำคัญเนี่ยผมไฮไลท์ไปแล้วว่า ในการทำขั้นตอนแต่ขั้นตอนเนี่ย เราควรต้องไฮไลท์อะไรบ้าง อย่างเช่น introduction make sure ว่าเรา พูดถึงเรื่องของ research question คำถามงานวิจัยของเรานะครับ ซึ่งคำถามงานวิจัยตรงนี้ มันจะช่วยเติมช่องว่างของงานวิจัยเดิมๆซึ่งมีอยู่ ถ้าเกิดว่ามันงานช่องว่างงานวิจัยเดิมมีอยู่แล้วเนี่ยคำถามคือทำไปทำไมอีกนะเราต้องตอบให้ได้ นะครับ literature review make sure ว่าไม่ไป copy งานของใครเขาครับเขียนเป็นคำของเราเอง ถ้าเกิดเราเขียนผิดก็คือหมายเป็นความผิดของนักวิจัยนะครับ เขาไม่ถือโทษอะไรละมากอย่างมากก็คือแก้ไข แต่ถ้าเกิดเราไปก๊อปงานเขาไอ้ตัวเนี้ยนะครับเสียหายนะมันไป make sure ว่าเราไม่ไปก๊อปงานเขาต้อง เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก rephrase คือเขียนเป็นคำของเราเองนะครับเหมือนกับเราดูหนังมาเราไม่พูดว่า พระเอกพูดอะไรกับนางเอก เราเล่าให้ฟังนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นเป็นคำพูดของเราเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อผ่านโครงการนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปเนาะว่า ไอ ตัวเนี้ยใช้โปรแกรม R ซึ่งบางคนอาจจะไม่ค่อยมองว่ามัน ใช้โปรแกรม SPSS ดีกว่า มันมีหนังสือขายอยู่ในเมืองไทย แต่ผมบอกให้เราใช้โปรแกรมตัวนี้ต่อไปในอนาคตผมเห็นเทรนด์ว่าจะเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่เราเป็นไอ้ตัวพวกนี้ก่อนคนอื่นเขาเนี่ยมันจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ สวัสดีครับผมแค่นี้ครับ